'Cause the problem is I love you. What to do? I count to three when you're next to me. I love you. What to do now? Only problem is I love you.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับ และที่สำคัญคือคุ้มมากๆเลยนะครับผมคิมมีร้านมาแนะนำนะครับผมนั่นคือร้าน Richman Shop นะครับผมก็ใช้เพียงแค่เลข ID และชื่อตัวละครในการเติมนะครับเพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะเดี๋ยวยังไงคิมจะทิ้งลิงก์เติมเกมไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นเติม RP Season 12 ถูกๆ คุ้มๆ กันเลยนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่คิมตัดมาจากใน stream นะครับทุกคนก็สำหรับใครถ้าอยากชม stream สดคิมก็เข้ามาในเพจได้เลยนะครับ แล้วก็ stream 2 เวลานะครับผมตั้งแต่บ่ายโมงถึง3โมงแล้วก็ตั้งแต่1ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาดู stream คิมเยอะๆนะครับรออยู่นะทุกคน หงุดหงิดอยากเปย์ตังค์ให้คน เฮ้ยรออยู่ รอเปย์อยู่ได้ เปย์ได้ สบายมาก เฮ้ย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 ดูวิธีการลง มีการเลี้ยว เลี้ยวอย่างไกลเลย เอาจะง้างระเบิด อ้าว วันแมน จริงปะเนี่ย วันแมนจริงปะเนี่ย ขอบคุณที่ทิ้งกัน
Marked a location.
มันเป็นเพลงเก่าเลยนะคิมไม่ค่อยได้ฟังอ่ะ ต้องไปฟังกัน ก็มาดิครับ เพื่อนยิงอะไรฮะ ก็มาดิครับ น็อก3เหลือคนนึง 3ก่อน มันไส้อีกคนนึงไปไหนอะ บน เอาอันนี้คนที่เก็บ airdrop
อ๋อ ป่ะ ขึ้นทางไหนวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยตกใจตกใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปตึกหนูแล้ว หาทางขึ้นไม่เจอ ปะ หืม ใครมายิงเนี่ย คิมอยากชาร์จเลยนะเว้ย เอาจริงๆคืออยากชาร์จเลยอะ เฮ้ยสวย ลงข้างล่างเหรอ สวย กลัวตี้อื่นมาวะ อยากได้สไนมากเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคามีคามีคา แหมพออยากได้ปุ๊บให้เลย สวยสวยสวย คิมจะตั้งดาวไว้
Watch out!
เอาดีมา เอาดีมา อยากดัน เอาจริงอยากดันนะแต่ว่า มันนอกวงไง
Search for vehicles.
หมด อุ้ยเอดอบ อ้าวเพื่อนน็อกหมดจ้า
Enemies ahead!
อ้าวหมดตี้เลย ใครมายิงเพื่อนผมอะ โดนไหนยิงแล้วเนี่ย
Marked a location.
เนียนอยู่ในสโมกอะดิ เหลือ3คนแล้วด้วย หลอด99นี่กี่วันเต็ม ไม่รู้คิมไม่ได้นับอะ แต่ก็นานแล้วแหละ นานแล้วนานแล้ว เอารถนั่น
Marked a location.
เหลือ2คน ล้มเก่งล้มเก่ง <laughs> โหดเกินใครจะกล้าเล่นด้วยล่ะ ไล่บวกอย่างเดียวคิมอ่ะวันนี้จะบอกแล้วว่าจะไล่ยิงอย่างเดียว จะไม่พูดมาก พูดมากแล้วปวดหัว เบอร์2 3สมควรละ <laughs> ไม่รู้จะไปหาเล่นไหนเลยทีนี้ หลังมานี่คือจบเลยนะ เฮ้ยคิมอยากไปเก็บ airdrop วะ ส่งไปเก็บ airdrop หน่อย น้ำมันก็จะหมดด้วยนะ อ้าวเก็บไปแล้ว เอาไอ้นี่ก็ได้ เฮ้ย ขึ้นได้ปะเนี่ย ขึ้นได้แหละ จะมีนอนเนียนอยู่ข้างบนนี้หรือเปล่าทุกคน จะเอ๋ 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 สองคนสุดท้ายแล้วอ่ะ ไปไหนวะเนี่ย อุ้ย What?
Marked a location.
อ้าว เพื่อนน็อก น็อกแบบไร้เสียงด้วยทุกคน
อยู่บนเขาครับอยู่บนเขาครับ
จบแล้วมั้งเนี่ย เหลือคนเดียว ตรงคิมเล่นได้ปะ เฮ้ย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 อย่าขึ้นดิ คิดว่าน่าจะอยู่หลังใช่ใช่หลังเนินหลังเนิน ไม่โผล่หรอก อยากยิงก็เข้ามา <laughs> อยากยิงก็วิ่งออกจากเนินมาถ้าวิ่งออกจากเนินมาคิมยิงได้นะเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนรอเขามาก่อน เหลือคนเดียวเอง เพราะว่าคิมสู้เนินยากเว้ย เนินเขาบางทีมันบั๊กเนินด้วย คิมโผล่ไปก็ไม่ได้เดี๋ยวต้องรอเขามา โดนกระทะ ไม่โดนกระทะแล้วมั้งดูดิดูมันเล็งดิ นี่นั่งเนียนก่อน ตีพี่คิมแข่งได้นะเพราะทุกคนเก่งหมดเลยแต่ติดที่พี่คิมเล่นใน iPad ใช่ จบตอนนี้เดี๋ยวไปนอนแล้วนะครับ อ้าวไปแล้วเหรอฝันดีนะคุณเจม เอาแล้ววงบีบอย่างนี้ เจ็บไปดิ แล้วจะไปยังไงวะเนี่ยทุกคน คือแล้วจะไปยังไงวะเนี่ย เนินน่ากลัวจัดคิมโล่งจัดด้วย เย้ วู้ ไก่ตัวที่7ของวันนี้เลยนะ โอ้ย คิมเล่นกับพี่ปาล์มบ้างสิพี่ปาล์ม stream อยู่เปล่า เพื่อนคิมมาแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคิมไปเล่นกับตี้แล้ว ตอนแรกมุมเสียเปรียบนึกว่าจะไม่รอดถ้าเขามี2คิมน่าจะไม่รอดอ่ะ